หลากเรื่องเร้นลับ โดยผมสอกระเช้าเพ็ชร ก่อนจะไปเรื่องสัมภเวสี มาคุยเรื่องสพเพเหระกันสักนิดเถอะ ผมว่าคนไทยเราอะนะโดยเฉพาะชาวพุทธเนี่ย เอาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยเอา ส่วนมากยังเชื่อว่าวิญญาณนั่นน่ะมีจริงแน่ ไม่อย่างนั้นเวลาตาย จะมีพิธีสวดพระอภิธรรมเรือ ในว่าช่วยส่งวิญญาณใช่ไหมเล่า ขอย้ำอีกครั้งนะครับเป็นความคิดส่วนตัว นี่ ผมเล่าอย่างไม่อายนะ ตอนเด็กปัญญานี่เหมือนกันผมอะ อะไรนะเรือ ก็ถูกผู้ใหญ่หลอกสิ คือผมเคยถามผู้สูงวัยคนหนึ่งว่าเขาจุดพลุกระตะไลทำไม ผู้เฒ่าคนนั้นก็บอกโถไอ้เซอร์ เขาส่งวิญญาณโว้ย เหรอ ผมอุทาน ลุงนั่นยังบอกไม่เชื่อเอ็งแหงนดูบนฟ้าเถอะจะเห็นวิญญาณ เหรอ ผมร้องดังกว่าเก่าย้ำอีก แล้วแหงนขึ้นดูหวังจะเจอวิญญาณเหาะ จะไปสวรรค์หรือนรกไม่รู้นะ ให้ตายเถอะ หงายหน้ามองหาจนคอแทบหัก เห็นแต่เมฆลอยปนกับไอ้ควันพลุกระตะไลเท่านั้นน่ะ หลงเชื่ออย่างนั้นอยู่นานเชียวแหละ เอาก็คุยกันแก้เซ็งพอแล้ว มาว่าเรื่องสัมภเวสีดีกว่า เอาเรื่องวิญญาณก่อนดีไหม มีเยอะนาที่เชื่อว่ามีจริง ไม่งั้นจะทำบุญใส่บาตรทำไม ถ้าไม่ส่งไปให้ผู้ล่วงลับ ก็วิญญาณนั่นแหละ ส่วนที่เร่ร่อนพวกนี้จัดอยู่ในข่ายสัมภเวสี ผมเองเคยเจอนะ เอได้เล่าไปหรือยังอันนี้ลืมสนิท ถ้าใครได้ฟังมาแล้วก็ขออภัย ไม่ด่ากันนะ เรื่องมันอย่างนี้ น้องสาวผมเขาตายก่อนเวลาอันควร แม่แกกำลังป่วยกระเสาะกระแสะซะด้วย ก็เลยยังไม่อยากบอกให้รู้กลัวท่านทรุดลงว่างั้นเถอะ แต่ให้ตายสิเอา วิญญาณน้องสาวไปปรากฏให้เห็นนะเส ระหว่างผมกับแฟนรวมทั้งพี่สาวซึ่งพากันไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัด ขณะผมตื่นกลางดึก เขาไม่ใช่มาเป็นตัวตนนะครับแต่ในลักษณะดวงกลม ขนาดเท่ากำปั้น สีเหลืองอ่อนลอยจากช่องลมด้านหน้า เข้ายังห้องในบ้าน ถ้าไม่ใช่วิญญาณจะเป็นอะไร ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ แฟนผมพี่สาวก็ยืนยันว่าพวกเขาก็ตื่นและเห็นเหมือนกัน <laughs> น้องสาวคงโกรธนะที่ไม่ยอมบอกแม่ว่าเขาลาโลกไปแล้ว โธ่ไอ้เราก็หวังดี ก็ค่อยยังชั่วหน่อยที่มาเป็นดวง ถ้าปรากฏเป็นตัวตนให้เห็นแล้วก็ได้วิ่งกันบ้านพัง นี่ผมสาบานเลยเอาไม่ได้โกหกนะเห็นจริงๆ ทีนี้มาว่าเรื่องสัมภเวสี เป็นของนายสุดใจเขา มันเกิดนานมาแล้วเคยเขียนเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กไปเหมือนกัน เริ่มเลยนะครับ จำได้ลางๆเพราะว่ามันนานมากเชียวแหละ ผมอายุสักสิบสามสิบสี่ ตอนนั้นข้าวในนาเขายังใช้วิธีเกี่ยว รถไถรถเถยเหมือนทุกวันนี้ยังไม่มี วันที่เกิดเรื่องอ่ะ เออขออนุญาตใช้ภาษาสมัยพ่อขุนรามหน่อยนะครับ ไอ้ม้วน ความจริงในนี้อายุมากแล้ว แต่ผมเอาคำในสุดใจหัวหน้ากลุ่มเขาเรียกอย่างนั้น ม้วนนี่เป็นหนึ่งในผู้รับจ้าง คงกินอะไรผิดสำแดงหรือไงไม่รู้อ่ะนะ ปวดท้องอย่างแรงขึ้นเส แล้วโธ่ กลางทุ่งจะหาส้วมที่ไหน ก็ต้องอาศัยป่าใกล้แถวนั้น ม้วนเขาก็ขออนุญาตในสุดใจซึ่งแกก็พยักหน้าก็บอกให้รีบไป เดี๋ยวทนไม่ไหวไหลเรี่ยราดมันจะยุ่ง ไอ้ม้วนจำอ้าวอ้าวหายเข้าป่า อยู่นานพอสมควร จนเพื่อนๆคิดว่ามันโอ้ เปล่งหนึ่งในนั้นเลยแกล้งบ่นสงสัยว่าแอบไปหลับสละมั้ง ไอ้นี่เอาเปรียบนี่ว่า ในสุดใจที่ลืมไปแล้วเมื่อได้ยินเพื่อนร่วมเกี่ยวบ่นถึงนึกได้ว่าไอ้ม้วนเข้าไปเกือบครึ่งชั่วโมง ก็เลยตะโกนถามสุดหรือยังเว้ย เรียกเท่าไหร่ไม่มีเสียงตอบ ก็ต้องเดินตามเข้าป่า สักสองสามอึดใจได้โผล่ออกมาตะโกนเฮ้ยพวกเรา ไอ้ม้วนเป็นอะไรไม่รู้มาช่วยกันหน่อยเร็ว สิบคนละมือจากรวงข้าว เดินบ้างบางคนก็วิ่ง กรูเข้าป่ามุ่งไปจุดเดียวที่ม้วนซึ่งกำลังนอนแผ่หลา มองฟ้าตาปลิบปลิบหายใจรวยรินเหมือนกำลังจะหมดลม กางเกงขากวยลงมากองกันอยู่ไอ้ตรงหน้าแข้ง คนหนึ่งคงเห็นอุจาดตาละมั้ง รีบรวบขึ้นมาที่เอวแล้วจัดการขมวดปมให้ เขียวของม้วนตกห่างจากตัวไปสี่ห้าเมตร แสดงถึงตอนล้มต้องมีอาการสะดุ้งและตกใจ ก่อนหงายลงพื้น ในใจหรือสุดใจลงนั่งยองๆมองไปที่หน้าผากของลูกทีม เห็นรอยแดงขนาดเท่าเหรียญบาทของสมัยนั้นนะนะ ถ้าเดี๋ยวนี้ก็เหรียญห้านั่นแหละ หัวหน้าสุดใจแหงนบอกบรรดาที่ยืนมองม้วนว่า ช่วยหามออกไปข้างนอกหน่อยเว้ย เป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ กูเข้ามาก็เห็นมันแผ่หลายอย่างนี้แหละ สองสามคนกุลีกุจอนำร่างออกมาวางริมป่าละเมาะ คนหนึ่งเอ่ยเป็นเชิงถามเอาไงเนี่ย พาไปลงหมอไหม ในอุดมเพื่อนร่วมเกี่ยวข้าวตอบเร็ว ก็ต้องอย่างนั้นสิวะ ขืนรอให้ฟื้นเองนะคงยาก เผลอๆเดสมอเร่แน่ เออเออ งั้นรีบเลย ไปสามคนก็พอเว้ยเหลือนี่เกี่ยวต่อ ในสุดใจออกคำสั่งยังบ่นอีก เฮ้อ วันนี้คงเสร็จค่ำแล้วว่ะ ผลที่สุดหามม้วนกันอย่างยากลำบากออกจากทุ่ง มายังลำคลองเพราะว่าต้องไปทางน้ำ ขอยืมเรือพายชาวบ้านเขา จนถึงสมัยนั้นเขาเรียกสุขศาลา เดี๋ยวนี้คงตั้งชื่อให้ฟังดีหน่อยว่า อนามัย หมอตรวจโน่นนี่แล้วบอกไม่มีอะไรมากคงร้อนจนเป็นลม แล้วให้ยาตามอาการ ก็คงจะแก้หายใจไม่สะดวกนะ เพื่อนๆจึงพาม้วนกลับบ้าน ตาหวิน ผู้ร่วมพาส่งโรงหมอหรือว่าอนามัย กระซิบบอกในสุดใจที่มาคอยฟังข่าวด้วยความเป็นห่วง ว่าระหว่างอยู่ในเรือ ม้วนรู้สึกตัวดี ลุกนั่งเองได้ แต่อาการน่ะผิดเพี้ยนไป คือตาเหม่อลอยจ้องหน้าแต่ละคนด้วยสายตาดุดัน บางครั้งทำว่าจะร้องไห้ ตาหวินยังบอกอีก กูสงสัยว่ามันผีเข้าตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ไม่อยากพูดกลัวมันโกรธแล้วฟัดกับกูละมึงเอ้ยเรือคว่ำแน่ หนุ่มวิชัยที่นั่งฟังอย่างตั้งใจอยู่ข้างๆคงแกล้งอย่างเชิงถาม อ้าว ถ้าเป็นผีเข้าผีม้วนจริงๆตาไม่กลัวเหรอ ตาวินหันกลับมาตวาด กลัวสิว่าไอ้หอกถามได้ กูถึงไม่พูดอะไรไง ระหว่างม้วนนอนตาลอยมองหลังคาอยู่กลางบ้าน ลุงผินกับป้าสำเภาพ่อกับแม่นั่งหน้าเศร้าเฝ้าดูอย่างเป็นกังวล เพื่อนๆรู้ข่าวพากันมาเยี่ยมเยียนหลายคนอยู่ หนุ่มจรหนึ่งในนั้นมองเพื่อนแล้วกระซิบกับบุญช่วย อาการอย่างนี้กูว่าโดนของว่ะ จรหมายถึงคุณใส ยังวิจารณ์ต่อ ตามปกตินะ ไอ้ม้วนแข็งแรงอย่างกะกระทิง ถูกแดดนิดหน่อยไม่น่าจะเป็นถึงขนาดนี้ สุดท้ายยังสะกิดบอก เอ็งดูที่หน้าผากมัน บุญช่วยมองตามที่จรชี้จึงเห็นวงกลมสีแดงตรงหน้าผากที่เริ่มจางลง จึงสันนิษฐานว่าโดนผีเข้าสิงแน่นอน แล้วอาการมันฟ้องด้วย อาสา ไอ้หนุ่มรุ่นกระทงเอ่ยท้วงเฮ้ย ถ้าเป็นผีต้องอาละวาดแล้ว นี่มันมองหลังคาเฉยตาแข็งทื่อเองดู ฝ่ายแรกสวนทันที ยังเซ่มันยังไม่ออกฤทธิ์คงกำลังคิดจะทำยังไง ผีน่ะนะคิดหนุ่มอาสาทวนคำ บุญช่วยพยักหน้าทำนองก็คงอย่างนั้น ยายน้อมเอามือสะกิดกระซิบกระซาบถามตาหวินบ้างว่าคิดยังไง แกส่ายหน้าก่อนบอก ตอบไม่ถูกเว้ย เพราะไม่แน่ใจผีเข้าหรือว่าโดนคุณไสยม้วนนอนมองหลังคาเงียบข้าวปลาไม่กินอยู่สามวัน ในสุดใจเล่าว่าพ่อกับแม่ของม้วนร้อนใจเหลือกำลัง เที่ยวตีฆ้องร้องป่าวไปทั่วว่าใครก็ได้ช่วยม้วนลูกชายหน่อยเถอะ จึงได้รับคำแนะนำจากเพื่อนบ้านให้ไปหาหมอผีชื่อมงคล ในว่าเป็นจอมขมังเวทตัวยง อยู่อีกตำบลหนึ่ง จึงออกเดินทางถามไถ่ไปเรื่อยจนพบตัว ได้เล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง ท่านมงคลดีใจเหลือหลายเชียวละเพราะว่าชอบเรื่องภูตผีปีศาจอยู่แล้วเนี่ย ระหว่างเตรียมสัมภาระยังคิด ไม่ได้ยืดเส้นยืดสายมานานแล้ว เสร็จสรรพออกเดินทางมายังบ้านม้วนในวันนั้นเลย ก่อนก้าวขึ้นเรือนที่ม้วนนอนสมหยุดมองไปรอบตัวบ้านพลางพูดขึ้นลอยๆเหมือนเป็นเลสไน มาคอยรับกันแล้วเหรอ ใครกันจ้าหมอ นางบุญส่งซึ่งมาดูเหตุการณ์กับเขาด้วยเอ่ยถาม หมอมงคลหัวเราะในลำคอก่อนพูดสั้นๆโยมทูต ตอบจบก้าวขึ้นเรือน ทุกคนที่ออยอยู่หัวบันไดหันมองลอกแลกไปยังที่ต่างๆด้วยท่าทางระทึก ร่างกายสูงใหญ่ผอมแกร่งของหมอผี ในชุดเสื้อกางเกงสีดำ ทำให้ดูหน้าเกรงขามทีเดียว ก้าวเข้าไปนั่งลงขัดสมาธิข้างคนเจ็บที่นอนเหยียดยาว ปลดย่ามสีดำจากไหล่ ล้วงมีดปาดตาล ในว่าเป็นมีดหมอออกมา แล้ววางทั้งสองอย่างลงข้างตัว กระแอมสองสามครั้งตามแบบฉบับของนักขมังเวท จากขัดสมาธิเปลี่ยนท่าเป็นนั่งสมาธิ เอื้อมมือเปิดผมที่ปกหน้าผากของม้วนออก ทุกคนทั้งนั่งกระยืนล้อมวง จึงเห็นดวงกลมสีแดงที่มันเริ่มจางลงมากแล้ว ท่านมงคลละมือจากหน้าผากคนเจ็บ มาล้วงไหวในย่ามยาวขนาดสองคืบออกมา ยกขึ้นจดปากท่องบ่นมนคาถาเสียงงึมงำ ราวสองสามอึดใจ แล้วเคาะหน้าผากม้วนสามสี่ครั้งก่อนถาม เอ็งเป็นใคร มาสิงเขาทำไม เงียบ ไม่มีเสียงตอบ จะลองดีเหรอ หมอมงคลกระแทกเสียงหนักแน่นถาม เงียบอีก อยากเจ็บใช่ไหม จอมขมังเวทถามเป็นครั้งที่สอง เมื่อเห็นยังเฉย ก็เลยเอาหวายเสกจิ้มค่อนข้างแรงลงหน้าผากไอ้ตรงจุดแดงอะนะ พ่อกับแม่และเพื่อนฝูงของมวลถึงกับตะลึงไป เมื่อมันร้องโอ้ยโหยหวนทีเดียว ซึ่งผิดไปจากเสียงจริงสิเพราะว่าเหมือนชายแก่ ร่างเหยียดยาวสั่นเทาจนพื้นบ้านกระเทือนอะ บอกสิว่าเอ็งเป็นใคร แอบจอมขมังเวทตวาดกำชับ แล้วเอาหวายหวดพื้นสองสามเพียเพื่อคู ทันทีม้วนที่นอนตาแข็งมาหลายวันน่ะนะลุกพรวดขึ้นนั่ง ทุกคนพังงะเสีย บ้างก็ยืนแล้วถอยหลังไปตั้งหลัก ปีศาจในร่างมนุษย์หันเร็วมองท่านมงคลในตาแดงกล่ำและตะโกนลั่น กูไม่กลัวมึงโว้ยแน่ หมอไสยศาสตร์เขาผ่านเรื่องพะเนียมาโชคโชนแล้ว จึงไม่มีทีท่าว่าหวาดหวั่นกลับตะคอกอีก อ๋อ จะลองดีกับข้าเหรอ ถามจบ เอื้อมหยิบมีดปาดตาลมากำไว้นั่นนะ ร่างที่ถูกสิงจ้องหน้าบอกเอ็งสิจะลองดีกับข้ามายุ่งทำไมเหรอไอ้อัปมงคลอ้าว ปีศาจในร่างมวลเปลี่ยนสรรพนามให้ท่านมงคลซะแล้ว ซึ่งทำเอามือปราบวิญญาณโกรธจัดเสียตวาดเสียงดังช้าๆสามหาวนักไอ้นี่ แล้วเอามีดฟันพื้นดังปังพร้อมบอก ข้าไม่อยากยุ่งสัมภเวสีอย่างเองหรอก ถ้าไม่ทำให้ใครเขาเดือดร้อน ออกไปออกไป ไปอยู่ที่ควรจะอยู่ซะ เจ้าสัมภเวสีในร่างม้วนไม่ปริปากนำซ้ำอย่าขยับหันหลังให้หมอมงคลซะอีก ทำว่าข้าไม่สนใจเอง ท่านมงคลพยักหน้ากับตัวเองแล้วว่าเออเออ ทำพยองไปเถอะ เดี๋ยวเองจะต้องร้องขอชีวิต เงียบ สัมภเวสีนิ่งเฉยซะงั้นแหละ ยังหายใจฟืดฟาดฟืดฟาดแสดงอาการเกรี้ยวกราดนะนะ ทีนี้บรรดาพวกที่ยืนจ้องก็ใจระทึกไปด้วยสิไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก มือปราบผีคงเห็นว่าจะยืดเยื้อเสียเวลา จึงยกมีดปาดตาลที่ลงอาคมแล้วนะขึ้นจดปาก พร้อมพนมมือท่องคาถาพึมพำพึมพำแล้วโดยที่ไอ้ผีซึ่งหันหลังให้ไม่ทันรู้ตัว จดปลายแหลมของมีดลงต้นคอ กรีดอย่างเร็วและแรงเลย ลากปืดลงไปยังสันหลังไอ้ผีร้ายในร่างของมวลสะดุ้งโหยงกรีดร้องอีกครั้งว่าโอ้ยโอ้ยร้อนโว้ยร้อน แล้วพุ่งเหลาไปข้างหน้าจนชนฝาเรือนด้านตรงข้ามมานะ ดิ้นพลาดพลาดหมุนตัวเหมือนไอ้เข้กำลังจะฉีกเหยื่อ มันกลิ้งไปตามพื้น ทีนี้ผู้คนก็แตกตื่นโกลาหลกันใหญ่ละสิ หมอมงคลลุกเร็วกระโจนไปค่อมร่างที่นอนหงายของมันนะนะเอาหวายปักถึกลงหน้าผากไอ้ตรงสีแดง เจ้าสัมภเวสีคงโดนคาถาเข้าเต็มรัก นอนนิ่งเหมือนคนหมดแรงหายใจขมแมวขมแมว ผมเพร่างี้ยุ่งเหยิงเฮ้อ วิญญาณร้ายหลับตาเฉยซะอย่างนั้นเหมือนจะลองดี <laughs> ท่านมงคลก็เลยถามย้ำยิงใช่ไหมเองอะ ถึงไม่บอกได้ได้เลย แล้วยกมีดขึ้นสุดแขนทำว่าจะแทงมัน ผีร้ายในร่างมวลตะโกนลั่นทั้งที่ตาหลับอยู่ กลัวแล้วบอกแล้วจ้าอย่าทำข้าเลย จากนั้นความเป็นมาก็พลั่งพลูว่า ตนชื่อเฟื่อง เป็นหนุ่มบ้านสีกุก อ๋อ ขอขัดจังหวะหน่อยนะครับตามที่ผมรู้นะ บ้านสีกุกเนี่ยสมัยหนึ่งเป็นที่ตั้งค่ายของทหารพม่าเขา ทีนี้ก็ย้อนเข้าเรื่องเดิม สัมภเวสีเฟื่องบอกว่าตนตายโหงตั้งแต่ครั้งสงครามพม่านั่นแหละ เนื่องจากถูกจับเจ้ากลับไปเมืองหงสา ไอ้เฟื่องในร่างม้วนยังพูดให้ท่านมงคลฟังว่า ตนไม่ยอมไปกับพวกมัน โดยบอกยอมตายดีกว่าถ้าต้องตกเป็นทาส ก็เลยถูกบั่นคอ สุดท้ายผีไอ้เฟื่องยังว่าที่ต้องเร่ร่อนอย่างนี้เพราะว่าไม่มีญาติพี่น้องจะช่วยแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ต้องหากินตามศาลพระภูมิของชาวบ้าน คอยหาโอกาสตอนที่ผีเรือนเขาเผลอนะ ต่อมาเขาระวังมากขึ้นก็คงจะผีเรือนนั่นแหละ เลยหากินยาก ทนหิวไม่ไหวก็เที่ยวเร่ร่อนหากบหาเขียดตามป่าละเมาะ เจอม้วนนั่งถ่ายทุกข์อยู่พอดีสิ ก็เข้าสิงหวังตามไปในหมู่บ้านเพื่อหาของเซ่นไหว้นะนะ อ้าวไงไม่ไปเกิดเราเว้ยเฮ้ย มาเร่ร่อนทำไม ท่านมงคลเน้นเสียงถาม โธ่ท่านก็บอกเมื่อกี้ไงข้าไม่มีญาติที่จะทำบุญเพื่อส่งวิญญาณ ก็เลยต้องเร่ไปร่อนมาอย่างนี้แหละ ถ้าท่านไม่ต้องการให้ข้าไประรานชาวบ้านก็ช่วยหน่อยสิ สุดท้ายวิญญาณเฟื่องเสียงอ่อยขอร้อง มือปราบสัมภเวสีพยักหน้างึกๆก่อนถาม ว่ามา จะให้ทำยังไง ผีไอ้เฟื่องก็บอก ทำบุญหรือว่าสังฆทานก็ได้ไปให้ตนนั่นแหละ เป็นการส่งวิญญาณละ เมื่อรู้ความประสงค์ท่านมงคลจึงหันไปถามบรรดาชาวบ้านซึ่งภายหลังรู้ข่าวต่างทยอยมาดูเรื่องเร้นลับที่มองไม่เห็นเพิ่มขึ้น จนโอ้โหเกือบเต็มเรือนน่ะ อ้าวพวกเรา ได้ยินใช่ไหม ช่วยกันหน่อยจะขัดข้องไหม ได้บุญมากเชียวนาช่วยให้ผู้ตกทุกข์ไปเกิดใหม่เนี่ย ทุกคนต่างพูดพร้อมกันว่ายินดียินดีเลย ท่านมงคลก็บอกเอาเอา ต่อไปนี้จะได้ไม่หวาดระแวงกันอีกนะ ตกลงกันเรียบร้อยมือปราบผีก็ถามว่า กระดูกเองอยู่ที่ไหนเนี่ย จะได้ไปนำมาเพื่อทำพิธี สัมภเวสีเฟื่องจึงบอกว่าอยู่ข้างจอมปลวกตรงที่ม้วนไปถ่ายทุกข์นั่นแหละ โอ้โห นี่เหมือนเป็นความลับมาเกือบร้อยปีเชียวนะเนี่ย ผมให้ความเห็นกับนายสุดใจหัวหน้าคนเกี่ยวข้าวเขาไป และทุกอย่างก็เรียบร้อยโดยนายสุดใจนั่นแหละบอกว่า ชาวบ้านสีกุก ได้ร่วมกันออกทรัพย์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ในเฟื่อง แหม่ ก่อนจบเกือบลืมเล่าอีกเรื่องซะแล้ว ในสุดใจยังบอกผมนะตอนวิญญาณเฟื่องออกจากร่างม้วน มีสิ่งที่เหลือเชื่อให้ทุกคนเห็นนั่นคือ หน้าต่างบานหนึ่งกลอนไม่ได้ใส่อะปิดไว้พออยู่ เปิดผางออกโดยที่ไม่มีลมกระดิกหรือว่าใครไปแตะต้องเลยสักนิดนึง เรื่องมหัศจรรย์นั่นน่ะท่านมงคลอธิบายว่าเนื่องจากบรรดาสัมภเวสีหรือว่าผีเร่ร่อน จะมีพลังมากเป็นพิเศษ ที่หน้าต่างเปิดออกได้เองนั้นก็ผีไอ้เฟื่องนั่นแหละพุ่งออกไป ผมก็มีความรู้คราวนั้นเองว่าบรรดาสัมภเวสีกับผีเร่ร่อนเนี่ย พลังมากมหาศาลมิน่า ผู้ที่มีเคราะห์หากถูกพุ่งชน ที่โบราณเขาว่าโดนลมพัดลมเพอะนะ จะล้มทั้งยืนเหมือนเจ้าม้วนโดนนั่นแหละ ผมเองเคยเห็นมาเหมือนกัน เอาละครับ สัมภเวสีคงจบแค่นี้ ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่แล้วแต่เถอะ ผมน่ะฟังมาเยอะแยะตะแปะไก่ ก็นำมาเล่าสู่กันมิได้ตั้งใจให้เชื่อและงมงายเลยจริงๆพระผ่าเสียเอา ให้สาบานก็ได้ ส่วนตะแปะไก่เป็นยังไงไม่รู้หรอกนะฟังเขามาก็พูดบ้าง <laughs> คงให้อภัยนะครับถ้าพูดเรื่อยเฉอยไร้สาระ ผมสอกระเช้าเพ็ชร สวัสดีครับผม